Living life every day, late at night,
ใจฟูพอดแคสต์เรื่องราวการพัฒนาตัวเองที่จะพาให้คุณใจฟูไปด้วยกัน
not okay.
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Happiness Blueprint ตอน Five Psychological Theories of Love ห้า ทฤษฎีทางจิตวิทยาของความรักนะคะ episode นี้คุณอยู่กับปาล์มปณิสรา และปาล์มแปลบทความมาจาก Very Well Mind ค่ะ วันนี้เราจะมาขอพูดถึงเรื่องความรักกันบ้างนะคะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมคนเราถึงได้ตกหลุมรัก แล้วทำไมความรักบางรูปแบบจึงยืนยาว แต่บางรูปแบบก็หายจากกันไปอย่างรวดเร็ว มีนักจิตวิทยาและนักวิจัยได้ทำการศึกษาทฤษฎีความรักที่แตกต่างกันในหลายๆรูปแบบนะคะ เพื่ออธิบายว่าความรักก่อตัวขึ้นมายังไง และความรักนั้นคงอยู่อย่างไร ความรักเป็นอารมณ์พื้นฐานของคนเรา แต่การที่จะทำความเข้าใจว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงนั้น และทำไมมันจึงไม่ใช่เรื่องง่าย อันที่จริงหลายคนก็ได้อธิบายว่าความรักมีจุดเริ่มต้น มีความลึกลับ และมีจิตวิญญาณที่เกินกว่าวิทยาศาสตร์จะทำความเข้าใจได้อย่างถ่องแท้ ห้า ทฤษฎีที่เรากำลังจะเล่าในฝั่งนี้นะคะ เป็นทฤษฎีที่อธิบายถึงความรักและความผูกพันทางอารมณ์ มาเริ่มกันที่ทฤษฎีแรกค่ะ ชอบกับรัก นักจิตวิทยา คุณซิกรูเบนได้อธิบายว่า ความแตกต่างระหว่างความชอบและความรัก บางครั้งเรารู้สึกซาบซึ้งและชื่นชมผู้อื่นเป็นอย่างมาก เรารู้สึกสนุกกับการใช้เวลากับคนคนหนึ่ง และต้องการอยู่ใกล้กับเขา อันนี้คือความชอบค่ะ ส่วนความรัก ลึกซึ้งกว่านั้น ความรู้สึกจะเข้มข้นกว่ามาก และรวมถึงความต้องการอย่างมากสำหรับความใกล้ชิดทางกายและการติดต่อกัน คนที่อยู่ในความชอบจะรู้สึกสนุกเวลาที่ได้อยู่ด้วยกัน ในขณะที่คนที่มีความรักจะใส่ใจความรู้สึกและความต้องการของอีกฝ่าย มากพอๆกับที่ใส่ใจตัวเอง คุณรูบินเชื่อว่าความรักโรแมนติกประกอบด้วย สาม องค์ประกอบ นั่นก็คือ หนึ่ง ความผูกพันในการใกล้ชิดและความต้องการที่จะพึ่งพาอาศัยกันและกัน สอง การมีแรงจูงใจในการช่วยเหลือกัน สาม ความรู้สึกมากเป็นพิเศษและลึกซึ้ง ซึ่งคุณรูบินได้ทำการทดสอบด้วยการทำแบบสอบถามนะคะ เขาก็ได้พบว่าตั้งแต่ความชอบไปจนถึงความรักสนับสนุนเกี่ยวกับแนวคิดของทฤษฎีนี้ค่ะ ทฤษฎีที่สอง ความรักรูปแบบของลี คุณลีได้อธิบายถึงรูปแบบของความรักเป็นเหมือนสีนะคะ ซึ่งสีหลักจะสามารถนำไปผสมสีอื่นๆได้จนเกิดเป็นสีใหม่ คุณลียังได้กล่าวอีกว่า รูปแบบของความรักก็สามารถนำไปผสมกับความรักเกิดเป็นรูปแบบอื่นๆได้ อันนี้น่าสนใจมากทีเดียวเลยล่ะค่ะ ก่อนจะไปพูดถึงความรักสามรูปแบบที่เกิดขึ้นจากการผสมผสานกันเนี่ย ขออธิบายถึงความรักสามรูปแบบของกรีกโบราณ เพื่อให้คุณผู้ฟังเข้าใจถึงรูปแบบของความรักมากขึ้นนะคะ รูปแบบ Eros คือรูปแบบความรักโรแมนติก หมกมุ่น และมีความต้องการอย่างแรงกล้า เป็นความรักที่อันตรายที่สุด และมันก็คือความรักที่เราพยายามไล่ตาม มันคือความรักที่จะทำให้เราทิ้งตรรกะทั้งหมดไปเลย Ludus ความรักแบบฉาบฉวยและสนุกไม่จริงจัง Storge คือความรักในรูปแบบที่พิเศษที่พ่อแม่มีให้กับลูก เป็นความรักที่ทรงพลังและยั่งยืน เป็นรูปแบบความรักที่ไม่มีเงื่อนไข เอาละค่ะ มาเล่าถึงทฤษฎีของคุณลี เขาได้อธิบายว่ารูปแบบความรักสามรูปแบบที่เกิดจากการผสมผสานเป็นความรักคือ หนึ่ง เขาเรียกว่ามาเนียค่ะ การผสมผสานระหว่าง อีรอส และลูดัส เป็นตัวแทนของความรักในรูปแบบที่ครอบงำ สอง Pragma เป็นการผสมผสานของ Ludus และ Storge เป็นตัวแทนของความรักจริงและเป็นไปได้ และ สาม Agape การผสมผสานระหว่าง Eros และ Storge แสดงถึงความรักที่ไม่เห็นแก่ตัวค่ะ ไปต่อกันที่ทฤษฎีที่สามนะคะ ทฤษฎีสามเหลี่ยมแห่งความรัก คุณโรเบิร์ต สเตนเบิร์ก นักจิตวิทยาได้เสนอทฤษฎีสามเหลี่ยมแห่งความรัก ซึ่งความรักมีสามองค์ประกอบด้วยกันก็คือ Intimacy ความใกล้ชิดสนิทสนม Passion ความหลงใหล Commitment การให้คำมั่นสัญญาหรือข้อผูกมัด เมื่อนำแต่ละมุมมาผสมผสานกัน เช่น การผสมความใกล้ชิดกับการให้คำมั่นสัญญาจะส่งผลให้เกิดความรักที่เมตตา ในขณะที่การผสมผสานความหลงใหลและความใกล้ชิดจะนำไปสู่ความรักที่โรแมนติก ตามทฤษฎีนี้เขาก็ได้อธิบายเพิ่มเติมว่าความสัมพันธ์ที่สร้างขึ้นจากองค์ประกอบตั้งแต่สององค์ประกอบขึ้นไป จะมีความยืนยาวมากกว่าความสัมพันธ์ที่มีองค์ประกอบเพียงแค่องค์ประกอบเดียว สเตนเบิร์กใช้คำว่า consummate love คือความรักที่สมบูรณ์ มาใช้อธิบายความรักที่ผสมผสานกันทั้งสามมุม ซึ่งแม้ความรักประเภทนี้จะมั่นคงและยืนยาวที่สุด แต่ความรักประเภทนี้ก็หาได้ยากเช่นกัน ทฤษฎีที่สี่ ทฤษฎีความผูกพันของความรัก ซินดี้ ฮาซาน และฟิลิป เชเวอร์ นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเดนเวอร์ ตั้งทฤษฎีว่าความรักแบบโรแมนติกเป็นกระบวนการทางชีวสังคมที่คล้ายๆกับที่เด็กๆผูกพันกับพ่อแม่ โดยที่ทฤษฎีนี้อ้างอิงมาจากทฤษฎีความผูกพันของจอห์น โบลบี้ นักจิตวิทยา ทฤษฎีความรักของฮาซานและเชฟเฟอร์ได้กล่าวไว้ว่าเป็นรูปแบบความผูกพันของคนคนนั้นที่เกิดจากความสัมพันธ์ที่มีกับพ่อแม่ในวัยเด็กเป็นพื้นฐาน และจะยาวนานต่อเนื่องไปจนพวกเขาถึงวัยผู้ใหญ่ ซึ่งมันจะกลายเป็นความรักที่โรแมนติกของพวกเขา ทฤษฎีนี้ได้เสนอสามรูปแบบของวัยผู้ใหญ่คือ หนึ่ง วิตกกังวลและไม่ชัดเจน คนที่มีสไตล์เนี้ยมักจะกังวลว่าคนจะไม่รัก บางครั้งก็ต้องการอยู่กับคู่ของเขามาก จนทำให้อีกฝ่ายกลัว สอง หลีกเลี่ยง คนที่มีรูปแบบนี้จะไม่สะดวกที่จะใกล้ชิดกับคนอื่น มักจะเจอปัญหาที่เกิดจากการพัฒนาความไว้วางใจ สาม Secure หรือความรู้สึกปลอดภัยมั่นคง ความรู้สึกมั่นคงในความสัมพันธ์ ซึ่งคนที่มีความรู้สึกมั่นคงน้อย มักจะกังวลว่าจะถูกทอดทิ้ง หรือกลัวว่าคนอื่นจะเข้าใกล้เกินไป ตามงานวิจัยของฮาซานและเชเวอร์ ความมั่นคงจะเป็นรูปแบบที่พบได้บ่อยที่สุด ตามมาด้วยการหลีกเลี่ยงที่พบมากกว่าความวิตกกังวลและไม่ชัดเจน มาต่อกันที่ทฤษฎีที่ห้านะคะ ความเห็นอกเห็นใจกับความรักที่เร่าร้อน นักจิตวิทยาเอเลน ฮาฟฟิลด์เสนอว่ามีความรักพื้นฐานอยู่สองประเภท คือความรักแบบเห็นอกเห็นใจและความรักที่เร่าร้อน ความรักแบบเห็นอกเห็นใจมีลักษณะของการเคารพซึ่งกันและกัน ความผูกพัน ความเสน่หา และความไว้วางใจซึ่งกันและกัน ความรักรูปแบบนี้มักเกิดจากการรู้สึกเข้าใจซึ่งกันและกันและให้ความเคารพซึ่งกันและกัน ในส่วนของความรักที่เร่าร้อนนั้นมีลักษณะเฉพาะด้วยความรู้สึกและอารมณ์ที่รุนแรง จะมีความดึงดูด แรงดึงดูดทางเพศ มีความวิตกกังวลและความเสน่หา เมื่ออารมณ์รุนแรงเหล่านี้ได้รับการตอบสนอง จะมีความรู้สึกที่สุขและสมหวัง ในขณะที่หากมันไม่ได้ถูกตอบสนอง ก็จะนำไปสู่ความรู้สึกหมดหวัง สิ้นหวังและเศร้าโศกเสียใจ คุณฮาร์ตฟิลด์ได้กล่าวอีกว่าความรักที่เร่าร้อนเกิดขึ้นเมื่อมีการกระตุ้นให้เกิดการตกหลุมรัก ความรักที่เร่าร้อนเป็นเพียงชั่วคราวนะคะ โดยปกติแล้วจะคงอยู่นานระหว่าง หกถึงสามสิบ เดือน ตามหลักแล้วความรักที่เร่าร้อนจะนำไปสู่ความรักแบบเห็นอกเห็นใจ ซึ่งคงอยู่ยาวนานมากกว่า ในขณะที่คนส่วนใหญ่มีความปรารถนาความสัมพันธ์ที่ผสมผสานความปลอดภัยและความมั่นคงของความรัก และความเห็นอกเห็นใจกับความรักที่เร่าร้อน คุณฮาร์ตฟิลด์เชื่อว่าสิ่งนี้หายากค่ะ ยังมีอีกหลายทฤษฎีของนักวิจัยท่านอื่นๆที่ได้อธิบายถึงความหลากหลายของรูปแบบของความรัก อารมณ์และความรู้สึกนะคะ และเติบโตเกิดการเปลี่ยนแปลงต่อไปอย่างไร ขอบคุณที่ติดตามใจฟูพอดแคสต์นะคะ พบกันใหม่ episode หน้า สวัสดีค่ะ
All I Need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days.